จะพาไปไหนคะ จะพาไปไหนคะเนี่ย มีรถตำรวจ
เมื่อกี้ก็สัญญาณขัดข้องนิดนึงนะครับ สัญญาณขัดข้องนิดนึง เมื่อกี้ก็สัญญาณขัดข้องนิดนึงนะฮะก็คือ มีเอาง่ายๆก็คือมีลุงป้าป้านานาอาก็เป็นห่วงก็ได้โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ความเป็นมายังไงสรุปมันยังไงโลกมันเป็นยังไง ก็เนี่ยฮะก็ได้ขับรถตามตำรวจคันนี้ฮะ ไป มาก็นานแล้ว สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะพาไปไหนอะไรยังไง
แม่มันบอกว่าต้องขอระวังตู้ค่ะ
ตอนนี้ยังงงอยู่เด้จะพาคอยไปที่ไหนดี
เขาบอกให้ไปที่191นะคะตอนนี้
ก็มีข้างหน้าแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มาประกบหลังอีกหนึ่งคันนะครับก็กลัวเราหลบหนี ก็เหมือนแบบว่าประกบหน้าประกบหลังเราเหมือนแบบเป็นผู้ร้ายอยู่ที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะ
ที่พี่ตำรวจพามานะคะ
ไม่ได้ครับเราต้องทำตามกฎหมายนะฮะเราก็ต้องทำตามหมายศาลที่มีมาหาเรานะฮะ ระบุว่าเป็นรถคันนี้เจ้าของคันนี้เด็กคนนี้ชื่อนี้อะไรอย่างนี้ก็โอเคฮะก็ไปตามหมายศาลที่เขาแจกมาให้เขาแจกเก่งครับแจกเก่งใบเนี่ยหมายแจกเก่ง แต่รถคันนี้โดนดึงกุญแจไม่ทำครับ เรื่องไม่เดินฮะรถคันนี้โดนดึงกุญแจเรื่องไม่เดินฮะ โดย ดึงโดยพันตำรวจโทรณรัตน์ออมสินสมบูรณ์นะฮะก็คือเป็นรองผู้กำกับการตชด.ภาคหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของผมนี่ก็คือไปถึงปปช.แล้วแต่ก็ปปช.ยังเงียบฉี่ยังไม่รู้เหมือนเดิมฮะก็หัวหน้าปปช.เขาก็ยังไม่รู้ฮะตอนนี้หัวหน้าปปช.ก็คือ ประวิตร ก็คือประวิตรนะฮะ ก็ไม่รู้ก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมฮะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ฮะว่าเรื่องเดินไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะพาไปถึงไหนนะคะแต่ว่า
จะพาไปไหนนี่จะพาไปฆ่าปะนี่
91 91 991 91 เดี๋ยวจะบอกนะคะ
ตอนนี้เข้าไป เลี้ยวซ้ายเข้าไปศาลากลางว่า อะไรวะศาลากลางกรุงเทพมหานครหรอ เลี้ยวซ้ายมาทางเส้นนี้นะครับ สำนักงานเขตดินแดง ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดงนะฮะตอนนี้ก็ผมก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะพาไปที่ไหนนะฮะ น่าจะถึงแล้วฮะเพราะว่าเปิดไฟเลี้ยวซ้าย พี่น้องครับช่วยกันแชร์ออกไปนะฮะแล้วก็บอกต่อๆกันด้วยนะครับใครที่จะมาที่นี่ก็ สถานีตำรวจนครบาลดินแดงนะครับ ก็มาช่วยกดดันให้เอารถน้ำคันนี้ออกไป ช่วยผู้ชุมนุมต่อกันได้นะฮะ
สน.ดินแดงนะคะตอนนี้
นี่นะฮะเมื่อกี้ เพื่อจะตามจับรถผมคันเดียวก็ประมาณ10 กว่าคันนะฮะที่ตามผมไปเนี่ยก็พวกเนี้ยที่ตามผมไป เราก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ สถานีตำรวจนครบาลดินแดงนะฮะใครที่ มารายงานแล้วครับ
มาตามหมายแล้วครับ
มาแล้วครับ ตอนนี้มาแล้วครับ
พอแล้วไม่มันมีคนที่เขามาแจ้ง
พี่ไม่เห็นรับฟังพวกหนูเลย
ไม่ใช่คือพี่กำลังบอกว่ามันมีคนมาแจ้งความอยู่ด้วยนะครับ
ตอนนี้อยู่หน้าสน.ดินแดงนะคะไม่ต้องการที่จะไปม็อบวันนี้นะคะพี่น้องเรารู้สึกโกรธกับการกระทำของตำรวจแบบนี้นะคะ
ถ้าน้องจะแสดงอะไรพูดอะไรเงี้ยไม่เป็นไรครับ
อยู่สน.ดินแดงนะ
สน.ดินแดงนะฮะก็มาได้มาช่วยเอารถคันนี้ออกไปนะฮะมาช่วยรถคันนี้ออกไปก็คือรถคันนี้ โดนจับนะครับก็คือเป็นรถของผมเอง ก็ผมว่าปกติผมไม่ได้อยู่ที่พระราม6หรอกผมก็อยู่ที่สมุทรปราการแต่เนี้ยสุดนะ พี่นนท์อยู่ไหมครับ
ชาติชายไพลินฮะ
ถ้าเขามีจิต
ชื่อผมอยู่ในทะเบียนราษฎร์อยู่ในหมายไม่รู้กี่หมาย
ยึดและเครื่องเสียงเราที่เรายืนกัน ภาพนะคะ เราร่วมกันออกจากม็อบให้มันมากกว่าเดิมค่ะพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ
ตชดไม่มีชื่อผมไม่ใช่ ผมอะ
เป็นไปไม่ได้อะถ้าตชดไม่มีชื่อพิชาติเนี่ย
นั่นแหละพี่ตามนั่นแหละ
ทำไมต้องไพลินนะ
นั่นแหละอยู่ในทะเบียนราษฎร์อยู่ในกลุ่มพวกพี่อะ
ดินแดงยังไม่เคยเลอะสีจากทะลุฟ้าหรือเปล่านะ
รอเรือพี่รอเรือ
เอ้ยดินแดงยังไม่มีสีเลยนี่
ยังไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ของทะลุฟ้าอยู่ที่นี่นะคะ
ก็ตอนนี้อยู่ที่
ให้น้องบอกว่าอยู่ที่สอนอ
สน.
เราใช่กลุ่ม มีคนมามี
ดินแดงนะครับสถานีตำรวจนครบาลดินแดงนะฮะใคร
ใครที่เห็นการกระทำของตำรวจวันนี้แล้วรู้สึกว่า นี่เป็นสิ่งที่รับไม่ได้นี่คือการกลั่นแกล้งประชาชนที่ออกมา เพื่อต่อสู้เพื่อพูดถึงปากท้องของตัวเองต่อสู้ทั้งนั้นที่มีเขียนในรัฐธรรมนูญนะคะวันนี้ไม่ต้องมาที่สน.ดินแดงค่ะไปที่ม็อบเลยพี่น้อง ไปเจอกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปเจอกันที่นั่นเพื่อบอกว่าพวกเราไม่ยอมอีกแล้วที่จะถูกกดขี่พวกเราจะไม่ยอมอีกแล้วที่จะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารประเทศนี้นะคะ มาถึงสน.ดินแดงแล้วนะคะยังไม่มีตำรวจในเครื่องแบบคนไหนออกมารับเรื่องออกมารับรถเลย แต่ไปหาเอาหมายศาลไปถึงบ้าน
ก็
ไม่รู้ว่าพี่ๆเขารออะไรกันอยู่นะคะ
ตอนนี้ก็ ผมก็ต้องปิดไลฟ์แล้วนะครับก็คือเดี๋ยวจะโทรหาน้าคุณแผนให้แม่มาที่นครดินแดงนะฮะ ที่สน.ดินแดงนี่นะครับใครจะมาก็ มาส่งกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับก็คือรถคันนี้ครับรถคันนี้นะครับ รถน้ำจีจี้เนี่ยฮะฉายาของเขานะฮะคันนี้ฮะรถน้ำจีจี้ดำทะมึนเนี่ยฮะก็โดนตำรวจออกหมายเรียกนะฮะขอค้นรถ ก็คือ โดนจับยึดมาที่สน.นะครับก็คือผมเป็นคนขับมาก็มอบนะฮะ นี่นะฮะ ก็ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวส่งไม้ต่อให้นักแผนเขาไลฟ์ต่อนะครับ โอเคนะครับ คือ เดี๋ยวท็อปก็จะ เปล่งพลังของท็อปออกมาเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวก็จะตวาดหวัดใส่เพราะอะไรทำไมยังไงถึงต้องมาจับรถ
วันนี้นะคะ
จีจี้สุดรักของผม
ถ้าลูกค้ายังคงยืนยันว่าการต่อสู้เป็นเรื่องที่
โอเคนะครับ
ไม่ใช่เรื่องผิดกฎ